สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับงานเปิดตัวของคุณพรหมาสชัยศิลป์ครับกับหนังสือเล่มใหม่ครับร้อยรู้หรือจะสู้ลงมือทำ ขอเชิญติดตามข้างในเลยนะครับเชิญตามผมมาครับ เราจะเชิญสื่อมวลชนมาครับมากกว่า100ท่านนะครับ ให้สื่อมวลชนเข้ามาลงทะเบียนที่ตรงนี้นะครับ เราจะมี kiddbook แจกเป็นหนังสือร้อยรู้ หนังสือเปิดตัวตนแล้วก็หนังสือรักคนคิดนะครับ เป็นหนังสือ bestseller ของคุณพรหมาสชัยศิลป์ทั้งหมดเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านกาแฟบรรยากาศภายในร้านก็คือมีผู้คนเข้ามา ดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟวาวีกัน ด้วยความสำราญนะครับผมตอนนี้เราก็มาเจอตัวจริงแล้วคุณพรหมาสชัยศิลป์นะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเขาจะรู้สึกยังไง ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กับคุณพรหมาสชัยศิลป์ตัวจริงนะครับผม เราสอบถามคุณพรหมาสนะครับว่า
มีสัมภาษณ์สดด้วย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ ยังไม่เคยเปิดตัวหนังสือครับ เคยแต่เปิดอะไรนะ เปิดตัวนักเขียน อะไรนะ
พร้อมไหมครับสำหรับ
พร้อมครับ สู้
นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนอกจากจะเรียกได้ว่านะคะเราจะเข้ามานั่งจิบกาแฟยามบ่ายสบายๆกันแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าเราก็จะจัดเป็นงานเปิดตัวหนังสือร้อยรู้หรือจะสู้ลงมือทำกันด้วย ในบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะกับคอนเซ็ปต์ของงานจิบกาแฟยามบ่ายสบายๆกับพรหมาชัยศิลป์นั่นเองนะคะและตอนนี้ค่ะดิฉันต้องขอกล่าวสวัสดีแล้วก็ขอเรียนเชิญเจ้าของงานเขียนค่ะร้อยรู้หรือจะสู้ลงมือทำคุณพรหมาชัยศิลป์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเปิดไมค์สักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกัน
ครับ
ในบรรยากาศสบายๆแบบนี้เดี๋ยวเชิญคุณพรหมาด้านนี้นะคะค่ะนะคะหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็น
มาร่วมงานนะครับผมครับ
นะคะสำหรับคุณพรหมาชัยศรีเราได้เคยเปิดตัวคุณพรหมาในฐานะของนักเขียนหน้าใหม่ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะคะกับผลงานเขียนเล่มแรกนะคะ100 คนคิด10 คนทำ1 คนสำเร็จนะคะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จกับมากมายเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตัวหนังสืออีกหนึ่งเล่มของคุณพรหมาสกันนั่นก็คือหนังสือเรื่องของร้อยรู้หรือจะสู้ลงมือทำค่ะที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้รับการตอบรับกันเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ครับ ยอดจัดพิมพ์ก็ตอนเป็นครั้งที่2แล้วฮะครับ
ก็เหมือนจะเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของคุณพรหมาสอีกครั้งหนึ่งนะคะในฐานะนัก
คือประโยคนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ คือถ้าตั้งใจจริงนะครับต้องบอกว่าต้องกล้าตั้งใจจริงเพราะสุดท้ายแล้วผมว่าทุกคนมันก็คือพื้นฐานชีวิตเหมือนกันคืออาจจะเป็นคนชนบทเป็นคนต่างจังหวัดที่มาทำงานในเมืองกรุงหรืออาจจะบางคนอาจจะเป็นคนกรุงเทพอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเรามีความตั้งใจจริงสำหรับการที่จะพัฒนาชีวิตให้ประสบความสำเร็จหรือให้ไปได้อย่างที่เราฝันเนี่ยมันเป็นไปได้ทุกคนอยู่แล้วครับครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
คือถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
บางคนอยากตั้งบริษัทบางคนอยากจะร่ำรวยบางคนอยากจะให้ตัวเองจากที่มีอยู่ทุกวันนี้อาจจะมีเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อยากจะก้าวหน้าในชีวิตการทำงาน ตรงเนี้ย ถ้าเป้าหมายเราชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ผมว่าตรงนั้นนะคือเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
นะคะแล้วก็นะคะบางท่านบอกว่านะคะอ่านไปแล้วเจออีกคำหนึ่งเมื่อสักครู่เจอไป keyword หนึ่งแล้วที่สงสัยนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแต่ว่าทีนี้เนี่ยมาเจออีกคำหนึ่งแล้วค่ะนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าได้อ่านหนังสือของคุณพรหมาสแล้วเนี่ยนะคะก็จะเจอคำนี้แหละค่ะ
ครับ
คำว่าความสำเร็จของคนธรรมดา
ครับ
นะคะทำไมถึงเป็นความสำเร็จของคนธรรมดา
คือผมว่าคนทุกคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณวิกรม
ค่ะ
คุณตันหรือคนนักธุรกิจที่เรารู้จักดีๆนะครับ ผมเคยอ่านประสบการณ์นะครับไอชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเขาก็เป็นคนธรรมดานะ
ค่ะ
คือเริ่มจากชีวิตที่ค่อนข้างจะ มีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะทุกคนเป็นคนธรรมดาหมดนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะทีนี้ถามว่าเราเองเนี่ย
ค่ะ
เราก็คนธรรมดาเหมือนกันทีนี้มันไม่มีเหตุอะไรที่เราจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะครับ คือ ผมว่าคนธรรมดานี่แหละฮะที่น่าจะมีพลังในแง่ของการลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนที่อาจจะมีพร้อมนะครับ
ค่ะ
เพราะคนที่มีพร้อมบางทีมันไม่มีแรงกระตุ้น นะครับแต่คนธรรมดามันมีแรงกระตุ้นว่าโอเคฉันอยากจะให้ชีวิตฉัน
อืม
มีอะไรสักอย่างหรือประสบความสำเร็จสักอย่างเนี่ยตรงนั้นมันจะเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเขาบอกว่า คนเราเนี่ยนะครับมนุษย์เราทุกคนเนี่ยนะครับ รู้ทุกอย่างเลยนะครับรู้ร้อยแปดพันเก้าหมดเลยครับ แต่ทำไม่ได้ จริงไหมครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะ อะไรครับเพราะไม่ได้ทำ
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับเพราะไม่ได้ทำ
อันนี้ถูกต้องค่ะ
คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณทำไม่ได้เลยบางคนบอกว่าเอ้ยฉันทำไม่ได้อย่างนี้โอ้โหคนอื่นเขาทำได้เขาดูดีนะเขาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเลยบางทีเรายังไม่ได้ลงมือทำเองแล้วเราก็บอกว่าเราทำไม่ได้ไอ้ตรงเนี้ยมีปัญหา
ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มีหนังสือดีๆเนี่ยนะคะที่จะทำให้ฝันของคุณเนี่ยเป็นจริงได้นะคะทั้ง3เล่มโดยเฉพาะเล่มนี้ค่ะร้อยรู้หรือจะสู้ลงมือทำเนี่ยนะคะที่เน้นย้ำในเรื่องของการลงมือทำว่าไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ตามแต่คุณจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงมือทำนั่นเองนะคะซึ่งนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่านจบเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างที่คุณพรหมาได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้
แน่นอนครับ
นะคะแล้วก็รวมถึงหนังสือเล่มนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่าเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณเองด้วยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากการเปิดตัวหนังสือในวันนี้แล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าวันนี้คุณพรหมาสมีของที่ระลึกมามอบให้ด้วย
ครับผม อ๋อครับผมครับ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วหลายๆท่านอาจจะมองว่านะคะอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับหนังสือสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจริงๆอันนี้เนี่ยคุณพรหมาสอยากมอบให้เป็นเหมือนลักษณะของสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ
ครับผม
แอบบอกนิดนึงว่าหายากมากด้วย
นานมากเลยครับเป็นพระเกจินะครับพระเกจิ
ค่ะ
พระสังฆราช
ค่ะ
ต้องเรียกว่าสังฆราชหลายองค์นะครับหลายท่านตรงนี้นะครับ
ค่ะ
คือตัวนี้ผมได้มาจากวัดที่ทาง คุณตาคุณยายเขาไปทำบุญนะครับแล้วก็เพินก็จะพิมพ์ไปทำบุญด้วยก็เลยถือโอกาสเอามา
ค่ะ ค่ะ
มอบให้เป็นสิริมงคลนะครับอันนี้หายากจริงนะครับยืนยันว่าหายากแล้วก็ถือว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นสิริมงคลให้เราเองให้ทุกๆคนเองนะอยู่ในที่นี้นะครับจะได้ เป็นมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจกับสภาพเศรษฐกิจและบ้านเมืองปัจจุบันนี้ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่นะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้ดีนะครับ
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าทีมงานจะ
จะเตรียมไว้ให้
เตรียมไว้ให้
นะคะก็ทุกท่านเลยค่ะสามารถติดต่อรับได้ที่บริเวณจุดลงทะเบียนนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยไม่สะดวกถือกลับก็เดี๋ยวทิ้งที่อยู่ไว้ให้ทีมงานของเรานะคะเดี๋ยวเขาก็จะส่งกลับไปให้ที่บ้านเลยทีเดียวนะคะและค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ทำความรู้จักกับหนังสือค่ะร้อยรู้หรือจะสู้ลงมือทำนะคะกับนักเขียนที่เรียกได้ว่าหลายๆท่านคุ้นเคยกันมาพอสมควรแล้วนะคะกับคุณพรหมาสชัยศิลป์ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพรหมาสชัยศิลป์มากๆที่มานะคะเล่าเรื่องเกี่ยวกับหนังสือร้อยรู้หรือจะสู้ลงมือทำให้กับเราได้รู้จักกันในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็